มาดูเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะที่รัฐจัดสรรให้กับผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ถือว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในแต่ละเดือนนะคะและในแต่ละปีเนี่ยก็จะเปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์กันกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.แต่ว่าถ้าดูตามระเบียบใหม่เนี่ยมีการกำหนดคุณสมบัติเรื่องรายได้เอาไว้แต่ยังไม่มีการเคาะข้อสรุปออกมาว่าจะอยู่ในเกณฑ์ไหนในกรอบไหนนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเพราะฉะนั้นกรณีที่เกิดขึ้นค่ะทางคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรก็มีความเป็นห่วงว่าผู้สูงอายุบางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง
ครับ
อันนี้คือข้อความเป็นห่วงนะคะเป็นความเป็นห่วงยังไม่ได้เกิดปัญหานี้ขึ้นก็เลยจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลแล้วก็จะทำตามความเห็นเสนอกำหนดคุณสมบัติให้ครอบคลุมผู้สูงอายุในทุกๆกลุ่มค่ะนายกันตะพลดวงอัมพรโฆษกคณะกรรมาธิการแถลงว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้ยืนยันสิทธิ์ช่วงเดือนมกราคมถึงธันวาคมของทุกปีและให้อปท.แจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนหากต้องการจะรับเบี้ยผู้สูงอายุให้แนบเอกสารหลักฐานเพื่อยืนยันสิทธิ์ต่ออปท.ส่วนคนที่ลงทะเบียนก่อนที่ระเบียบดังกล่าวประกาศและก็จะมีผลบังคับใช้ก็ให้มีเงินให้มีสิทธิ์รับเงินได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปยืนยันสิทธิ์ต่ออปท.นะคะก็แปลว่าใครที่ยังไม่เคยไปลงทะเบียนยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยเนี่ยนะคะ หากต้องการจะรับให้แนบเอกสารหลักฐานไปยืนยันสิทธิ์ต่ออปท.ส่วนคนที่ลงทะเบียนมาแล้วก่อนที่ระเบียบนี้จะมีเนี่ยนะคะ ก็ให้มีสิทธิ์รับเงินได้ทันทีไม่ต้องไปยืนยันสิทธิ์ใหม่นะคะทีนี้เรื่องคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการกำหนดหลักเกณฑ์จากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติทางคณะกรรมาธิการจึงมีมติให้จัดทำความเห็นเสนอกระทรวงมหาดไทยและคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติให้พิจารณาครอบคลุมผู้สูงอายุทุกกลุ่มโดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพค่ะ